สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ นะครับ มื้อนี้ออกมารับจ้างไถนาครับ บ่ต้องแปลกใจครับ ตอนนี้อยู่กับผมป๊อป Indy Smiles นะครับ มื้อนี้รับจ้างไถนานะครับ หลังจากที่เจอสภาวะโควิดนะครับ ที่ทุกอาชีพนะครับ แล้วก็หลายๆ คนได้ประสบกับปัญหาที่ว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับ ตอนนี้ก็คือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ ก็คือรับจ้างไถนาครับ คือช่วงนี้คือใส่รถไถนาแบบนี้นะครับ รถไถนาน้อยครับ หรือว่ารถไถนาโดนตามนะครับ รายได้ก็พออยู่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าคือช่วงนี้เป็นหยังคือได้รับงานไถนาหลายนะครับ เพราะว่านี่ครับ สิเปรียบเทียบให้เบิ่ง รายได้ก็ได้มื้อละ 3-4 พันอยู่ครับ อันนี้คือรถไถใหญ่นะครับ อันนี้คือการ อันเนี้ยถ้าเกิดคนใดนะครับ ที่ว่าต้องการไถแบบรวดเร็ว คือแบบว่ารีบในการไถนะครับ บ่พอมื้อ หรือว่าอาจจะเป็นประมาณช้าสุดนะครับ ประมาณมื้อหนึ่งก็สิแล้วนะครับ แต่ว่าความละเอียดก็โอเคครับ เพิ่นก็งามคือกันครับ คือนี่คือการไถของรถไถใหญ่นะครับ เนี่ยถือว่า อันนี้คือรวดเร็วอีหลีครับ เพิ่นมาไถปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่คือความสะดวกรวดเร็วนะครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้ก็คือป๊อป Indy Smiles นะครับ แต่ก่อนนี่ก็คือ รับไลฟ์สด stream นะครับ แต่ทุกมื้อนี้ก็ เปลี่ยนอาชีพครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือมาไถนารับจ้างนะครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือ การไถนาที่ใช้รถไถน้อยไถนะครับ ก็คือความละเอียดก็จะค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะครับก็บ่ได้งามหรอกครับก็เพิ่งฝึกไถคือกัน พอไถเป็นแล้วก็ มันก็มีงานจ้างเข้ามาครับช่วงนี้ก็เลยต้อง รับงานจ้างไถนาไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า มหรสพหรือว่าการแสดงต่างๆสิได้ทำการแสดงตอนใดนะครับมันกระทบทุกอาชีพครับตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทุกอาชีพก็ได้รับผลกระทบนะครับ การแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ก็พอช่วงนี้ก็พอมีรายได้ครับมื้อละ 3-4 พัน หรือว่าถ้าเกิดมีทั้งไถนะครับ มีทีมงานครับ ทั้งไถทั้งหว่านให้นำนะครับ ถ้าเกิดทั้งไถทั้งหว่านก็สิคาดพร้อมแล้วครับ ก็สิคิดอีกราคาหนึ่งนะครับเฉพาะไถอย่างเดียวอีกราคาหนึ่งนะครับ นี่ครับก็คือ การไถของใส่รถไถหน่อยนะครับอันนี้ก็คือป๊อปเพิ่งไถไป Indy Smiles ไถไป เมื่อรอบเสาร์นะครับ นี่คือที่ไถไป ปึ๊บ มันก็ค่อนข้างที่ จะละเอียดนะครับ อันนี้คือสำหรับใครที่ต้องการความ บ่ขั้นได้ฟ้าวนะครับหมายถึงบ่ขั้นได้รีบนะครับอันนี้เปรียบเทียบ อันนี้ก็ เป็นรถไถใหญ่ที่เพิ่นไถนะครับ รถไถใหญ่ก็จะ เซ็ตนะครับรวดเร็วงามคือกันนะครับ งามคนละแบบคนละสไตล์ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นก็จะมาปั่นอีกรอบมั้งนะครับ ใครสนใจนะครับที่จะให้ จ้าง Indy Smiles ไปไถนาให้นะครับ ทักได้เลยทักได้เลย มีทีมงานครับมีทีมงานปีหน้าต้องซื้อรถไถ จาก3 คัน จ้างทีมงานช่วงใดเป็นตากล้องสายสู้มาหาไถนาครับผมก็เพิ่งหัดปีนี้ขึ้นครับ มันก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งช่วงนี้นะครับ ในทีมงานก็สิรับหว่านให้พร้อม นี่ครับมีหว่านให้นำ โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ คือเขาสิหว่านเขาหว่านให้พร้อมถ้าเกิดหว่านก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับทั้งหว่านทั้งไถทั้งคาดให้นำนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไฮ่ที่เฮา เฮาคาดนำนะครับ เดี๋ยวไปเอาเกิบก่อนพี่น้อง ลืมเกิบ นี่นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้คือตัวอย่างการทั้งไถทั้งคาดให้นำนะครับ เฮาก็สิไถแล้วก็สิคาดให้นำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ราคาคุยกันได้ครับ บ่แพงครับพี่น้อง คือว่าถือว่าซอยเหลือเกษตรกรช่วงนี้นะครับ ทุกอาชีพประสบปัญหาคือกันครับ แฮ่งนาผู้ใดมีลูกสาวงามครับ ราคายังคุยกันได้เลยครับ หมู่ผมสายซูมสายหื่น ราคาสบายๆ ครับ ฟรีก็ได้ครับ ขอแต่เลี้ยงต้มไก่กับเหล้าโทครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ทั้งไถทั้งหว่านนะครับ ทั้งคาดให้นำ อีกราคาหนึ่งครับ นี่ครับ ข้าวที่เขามาหว่านนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามนะครับ ทุกคลิปนะครับ รับชมทุกคลิป ถึงยอดวิวที่เบิ่งอาจจะบ่หลายก็บ่เป็นหยังครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจของ Indy Smiles นะครับ ช่วงนี้ บางคนว่าคือบ่ไปถ่ายหมอหลอกหมอลำ ช่วงนี้บ่ว่างอีหลีครับ ขอหาเงินก่อนครับพี่น้องนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม